สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้ข้าลูกสาวหล่าเข้าสวน สวยๆ จังหน่อยครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มีเรื่องเล่าสู่ฟังคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไม่มีหยังมากมาย มีแต่แนวฝากแนวต้อนล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ พอดีช่วงนี้สิหน้าแล้งแล้วครับ ตอนนี้ก็มีสิใกล้เมษาแล้วครับพี่น้อง จะได้ครึ่งเดือนของมีนาไปแล้วเนาะ ใกล้เมษาแล้วพี่น้อง ใกล้เมษาแล้วก็ระวังเรื่องปัญหาครับ ปัญหาทุเรียนยามแล้งนี่มันก็มีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผมเว้าไปฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องง่ายๆ ใกล้ๆ ตัวเฮานี่แหละครับพี่น้อง เรื่องง่ายๆ ใกล้ๆ ตัวที่เราห้ามมองข้ามเด็ดขาดครับพี่น้อง มือใหม่ผู้ที่สิปลูกทุเรียน ผู้ที่จะกำลังปลูกทุเรียนตอนนี้มองข้ามบ่ได้เด็ดขาดเลยเด้อพี่น้องเด้อ หน้าแล้งนี่ น้ำครับ ระบบน้ำต้อง 100% ครับพี่น้อง ถ้าน้ำไม่มี แค่ขาดน้ำมื้อสองมื้อนี่ผมบอกเลยทุเรียนนี่เรียบร้อยครับพี่น้อง ใบเหี่ยวใบเฉา แล้วก็ข้อสังเกตทุเรียนขาดน้ำนี่เป็นอาการจั่งใดครับพี่น้อง หลายคนก็สงสัย หลายคนก็อยากรู้ หลายคนก็รู้แล้ว แต่ว่าสิเว้าปันพี่ปันน้องมือใหม่ที่กำลังปลูกตอนนี้ บ่ว่าจะเป็นพวกไทเฮาพวกที่ปลูก พวกเขาเจ้าที่ปลูกต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นก็เบิ่งได้ครับพี่น้อง ก็เบิ่งเอาไปศึกษาได้ เพื่ออนาคตพี่น้องเฮาอาจจะปลูกเพิ่มขึ้นได้หลายครับพี่น้อง คือทุเรียนขาดน้ำนี่เบื้องต้นเลยเบิ่งง่ายๆ เบิ่งใบครับพี่น้อง อาจจะเป็นใบไหม้ ใบไหม้เข้าไปหน่อยนึงนี่ ปลายใบ หรือว่าปลายใบละส่วนมากครับสิออกอาการที่ใบ นี่ครับ ถ้าใบเริ่มเหี่ยวเฉา หรือว่าเริ่มใบไหม้เข้าไปนะ คืออาการขาดน้ำครับพี่น้อง เริ่มหาแหล่งน้ำเลยครับพี่น้อง แต่ว่าที่ดีที่สุดคือ ก่อนที่จะทำสวนทุเรียนหรือจะปลูกทุเรียน ไม่ว่า 5 ต้น 10 ต้น 2 ต้น 3 ต้น เฮาต้องเบิ่งน้ำครับพี่น้อง น้ำเป็นปัจจัยหลักเลยในการปลูกทุเรียน เพราะว่าน้ำนี่พี่น้องครับ ผมลองแล้ว น้ำนี่มันไม่สามารถที่จะปรุงแต่งได้ง่ายๆ ครับพี่น้อง มันบ่คือดินครับ ดินนี่ ถ้าดินไม่ดี เฮาสามารถเพิ่มปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหยังต่างๆ เข้าไปได้ เพื่อปรับสมดุลของดินครับ ให้มันเหมาะสมสำหรับการปลูกทุเรียนครับ แต่ว่าน้ำนี่ ผมบอกเลย ถ้าเป็นน้ำกร่อยน้ำเค็มแล้วมันค่อนข้างจะยากจากการปรับสภาพมันนะครับพี่น้อง แต่ว่าการที่จะปลูกทุเรียน เฮาก็ต้องเบิ่งน้ำเป็นหลักเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละปัญหาหลักคือปัญหาแรกๆ ที่เฮามองข้ามคือน้ำครับพี่น้อง น้ำห้ามมองข้ามเด็ดขาดยามแล้งนี่ครับ ต้องพยายามหมั่นจับเบิ่งดินว่ามันแห้งหรือมันบ่แห้ง ถ้ามันแห้งดินหน้าดินแข็ง เฮาต้องให้น้ำ ให้น้ำ ให้ปุ๋ยคอก ให้หยังไปนะครับพี่น้อง เนี่ยมือใหม่เฮาต้องระวังตรงนี้ สิ่งน้อยๆ สิ่งเดียวนี่ถ้ามองข้ามคือจบครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาลงทุนมาก็คือจบ ถ้าขาดน้ำทุเรียนก็ตาย ก็คือจบ อันดับต่อไปคือเรื่องโรค เรื่องโรคนี่หน้าแล้งสิบ่มีปัญหาปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าปัญหาที่ยากยามแล้งก็คือเรื่องเพลี้ยไฟครับพี่น้อง นี่ถ้าเพิ่นแตกอ่อนๆ แบบนี้นี่ครับพี่น้อง ถ้าแตกยอดอ่อนๆ แบบนี้ปั๊บปัญหาสิมาเลย เฮาระวังอย่างเดียวเลยคือเพลี้ยไฟ แต่พวกหนอนพวกหยังก็บ่หลายยามแล้งนี่ครับ พวกแมงก็บ่หลาย ปัญหาที่สุดคือไอ้เพลี้ยไฟนี่แหละครับพี่น้อง เฮาก็คือพ่นยาตามรอบทุก 10 วัน เพื่อตัดวงจรชีวิตเขา บางคนเห็นว่า เออ บ่เป็นหยัง บ่พ่นก็ได้ครับ บ่พ่นก็ได้ แต่ว่าถ้ามันเข้าแล้วมันแก้ยากครับพี่น้อง เพลี้ยไฟนี่ถ้ามันเป็นในใบอ่อนมันก็หยิกงอเข้าปรุงอาหารบ่ได้ ทำให้การเจริญเติบโตของพืชนี่สิหยุดลง โดยเฉพาะทุเรียนนี่ก็หยุดลงคือกัน แต่ถ้าพี่น้องคนใดที่ปลูกแตงโมนี่ผมบอกเลย ถ้าโดนเพลี้ยไฟเล่นงานแล้วจะเป็นผลถึงลูกเลย ผมว่าทุเรียนก็น่าจะคือกัน เพราะว่าตอนนี้อยู่สวนผมยังบ่ได้ขนาดถึงเป็นลูก เพราะผมเพิ่งจะปลูกได้ 4 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีก็มีทุกรุ่น 3 เดือน 4 เดือนก็มี ผมปลูกได้หลายรุ่น เอาไว้ศึกษา เว้าปันพี่ปันน้องฟังครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ก็คือปัญหาหลักๆ มื้อนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ปัญหาหลักๆของทุเรียนหน้าแล้งคือปัญหาเรื่องน้ำครับพี่น้อง ปัญหาที่สองคือปัญหาเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟไรแดงล่ะ ภาษาเว้าบ้านๆ เฮาเนาะ ก็คือการกำจัดเพลี้ยไฟก็คือตัดวงจรเพิ่นซะ โดยการพ่นยาทุก 10 วันพี่น้อง ใส่บางๆ ก็ได้ คือป้องกันไว้ดีที่สุดครับพี่น้อง โดยเฉพาะถ้ามันเกิดแบบนี้คือผมว่านั่นแหละ นี่ละ อ่อนๆ แบบนี้มักคัก เพลี้ยไฟมันแซ่บบ่ ผมว่าเนาะ อ้าว บ่ต้องคิดหยังมากมายพี่น้อง สำหรับผู้ขาลูกสาวหล่า มื้อนี้คือเก่า ฮักแพงแบ่งปันครับ สำบายดีสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ